ก๊อกน้ำหยดแบบนี้ไม่ต้องไปซื้อใหม่ ใช้เทคนิคง่ายๆ แก้ได้ใน 5 นาที ไปดูกัน สิ่งที่ต้องใช้นะครับ ก็จะมีเทปพันเกลียว ประแจ6แฉก แล้วก็ประแจเบอร์ 14 นะครับ เราก็จะเริ่มปิดวาล์วน้ำใต้ซิงก์ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำไหลระหว่างซ่อม ผมจะใช้ประแจ6แฉกถอดตัวก้านก๊อกน้ำออกมาก่อนนะครับ เพื่อจะได้ไม่เกะกะ จากนั้นหมุนก้านก๊อกน้ำตามเข็มนาฬิกาด้วยมือ เพื่อจะถอดออกมา เมื่อถอดออกมาแล้วเนี่ย มันก็จะสกปรกหน่อยนะครับ เราก็จะเอาก้านก๊อกน้ำเนี่ยไปล้างสิ่งสกปรกออกก่อนนะครับ เห็นที่เปิดปิดก๊อกน้ำนี้ไหมครับ นี่เราสามารถหมุนมันได้นะฮะ มันจะมีน็อตอยู่ด้านใน ผมก็ใช้ประแจ6แฉกนะฮะในการขันน็อตออกมา พอขันน็อตออกมาแล้วนะฮะ จากนั้นเราก็จะดึงฝาปิดหัวก๊อกน้ำนะครับ ออกมา อาจจะต้องใช้แรงนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแน่นเหมือนกัน นี่ครับ ดึงออกมาได้แล้วนะฮะ ก็ดูแล้วก็น่าจะสกปรกมากเหมือนกัน เดี๋ยวก็จะเอาไปล้างก่อนนะครับ นี่ครับ แกนวาล์วก๊อกน้ำนะครับ ที่ทำให้ก๊อกน้ำมีปัญหาก็อยู่ตรงนี้นี่เอง ผมก็จะใช้ประแจเบอร์ 14 นะครับ ในการขันมันออกมานะฮะ ดูตรงนี้ครับ ยางโอรินสีส้มๆนี้ครับ เริ่มแข็งตัว อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำรั่วได้นะฮะ วิธีแก้ก็คือผมจะใช้เทปพันเกลียวนะครับ พันรอบๆนิ้วมือสัก 4-5 รอบนะครับ แล้วก็จะนำเทปพันเกลียวที่พันเนี่ยฮะ เอามาวางรอบๆโอริน เพื่อเสริมความแน่นหนาแล้วก็ป้องกันน้ำรั่วนะฮะ จากนั้นผมก็จะนำโอรินตัวเดิมนะครับ ใส่เข้าไป นี่ครับ ผมก็จะใช้มือนะครับ กดกดกดเข้าไปให้มันแน่นนะฮะ เมื่อเราดูว่ามันแน่นเรียบร้อยดีแล้วครับ ผมก็จะประกอบกับทุกอย่างเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เริ่มจากการขันก๊อกน้ำด้วยประแจเบอร์ 14 นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ปิดฝานะฮะ แล้วก็ต้องใช้มือกดแรงขึ้นนิดนึงนะครับ พอจะได้แน่นๆนะครับ ต่อมาครับ แล้วก็ใช้ประแจ6แฉกนะครับ ในการขันน็อตยึดให้มันแน่นนะครับ แล้วก็ใช้ก้านเปิดปิดนะครับ หมุนกลับไว้เหมือนเดิมนะฮะ นี่ฮะ อันนี้ก็เป็นก้านก๊อกน้ำนะครับ ก็กลับใส่กลับไว้ที่เดิมนะฮะ แล้วก็อย่าลืมขันน็อตตัวเล็กนี้กลับไปที่เดิมด้วยนะครับ จะได้ยึดให้มันแข็งแรงนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยผมจะลองเปิดน้ำดูนะครับ ว่าก๊อกน้ำที่น้ำหยดแบบนี้จะหายไปหรือยังนะฮะ นี่ฮะผลลัพธ์ที่ได้ครับ ก๊อกน้ำที่เคยมีน้ำหยดนะครับ ตอนนี้ปิดสนิทแล้วฮะ โอเคครับ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะ จะได้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ